สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสมองสมองสุบอลครับผม เช้านี้กับเวลาแปดโมงกว่าๆเนาะ ป่านนี้ยังทันได้ลงอยู่อาจารย์ มันคือโพดคือโพดให้สุดดวงนี่ไหม จุฬาไหม โอ้ยจุฬาจักเส้นนี่ น่าสิประมาณร้อยห้าสิบเส้นแหละครับผม พุ่นขึ้นเที่ยงที่รีพี่น้องผม ตอนนี้ก็สิมาซักโลกบาดนี่ เอาลงครับเอาลงก่อนที่มันจะไปอยู่บนต้นไม้ <laughs> พูดเบิ่งอาการวาวครับผม ที่ดีเบิดขึ้นสนุดังดีดีเป็นดี อยู่ซื้อหัวพญายไส้ละ <laughs> นี่ผู้ซอยเฮากำลังซักว่าวครับผม ชักว่าว <laughs> ฮะ
มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
เบิ่งเอียง
มาเบิ่งนี่
บ่เบิ่งบ่เบิ่งเบิ่ง
สุดยอดบ้าวเครื่องบิน
เบิ่งเบิ่งผู้เบิ่งพญายซักว่าวก่อน <laughs> ไปเบิ่งพญายชักว่าวหุ่นชักว่าวซอยกัน <laughs> ชักว่าวซอยกันเร็วๆเขาล่มเบิดล่ะ
มือขึ้นมือขึ้นมือขึ้นได้ของเล่นใหม่เอาไปติดสนุกเบา ดับ
ว่าวจุฬาเพิ่นเฮ็ดเองพี่น้องผม สุดยอดมากๆเพิ่นปล่อยหลายมือละ พุ่นครับพี่น้องผมว่าวเฮา ว่าวผู้ซอยไหม
เดี๋ยวเบิ่งสุดยอดเครื่องบินอยู่ สูงกว่าปีกายอีก ติดฝาพร้อมนะพ่อ
ครับผม ชิงนิ่งโอ้ยปวดเอ็นข้อ เอาลงเถอะ คือน่านลงไทยเยอะนี่ <laughs> หาหมองหาบอล ก้อนสิถือต้นไม้ พูดอ่ะกกสะแบงกกหยังบักหลายหนึ่ง ซักซักกันเด้ออม พูดพี่น้องผม ตอนนี้กำลังซอยกันชักชักว่าว ก้อนสิถือต้นไม้ว่าซ่าน เดี๋ยวเถอะเบิ่งนี่ล่ะตอนมาลงครับผม ขออภัยกล้องสั่นจักหน่อยพี่น้องขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา หดสวนอยู่เห็นเพิ่นนี่อิหยังบุนี่ เห็นเพิ่นสิเอาวาวลงก็เลยแล่นมาครับผม ฮะ เออกล้องก็เลยสั่น ฮะ นี่ผู้โซลาร์เท่า ตอนนี้กำลังชักว่าว เอาว่าวลงครับผม
เอาบาวตัวนี้ลงแล้วเสียเอาบาวช่วยหยอดบาวเครื่องบินขึ้นเรือ
ขึ้นบ่ได้ดอกมันเบิดล่มล่ะ พูดครับสุดยอดพี่น้องว่าวจุฬาดวงนี่ สนูดังอยู่เบิดขึ้น
คิดไปไม่แก่
บ่ได้ติดไฟเสือว่าสนูดังมวน
เบิ้งเนี่ยน่ะ
มวนเป็นมวน
แดง
เบิ่งลีลาครับพี่น้องผม
แล้วก็ใส่ยังยังแดงๆค่ะ
เลือกเอาเด้อต้นต้นเสียวต้นใดนี่ต้นสะแบงหรือเสียวต้นใดนี่ ต้นเปื่อยต้นสะแบงเลือกเอาโลด <laughs>
ล่องมังกลางวะ
เลือกเอาโลด เอามักต้นไหนเลือกเอาโลด <laughs> เจียวต้นไหนออม เอาเดินเรือเสียวก็ก็เปื่อย
แบง
<laughs> กกสะแบง พูนกกสะแบง เอานี่ระยะวาวเฮาครับผม เอา รุ่นเอาพี่น้องผมบาทนี่ ต้นเปื่อยหรือต้นสะแบง เอาจังหวัดสุดท้าย เอ้ย เออลงเที่ยหน้าเจ้าของพอดีลงเฮือนเจ้าของพอดีครับผม อ่าสุดยอดสุดยอด นิ่มๆลงแบบนิ่มๆปลอดภัยเนาะเนาะ ปลอดภัย
แล้ววันนี้แล้ววันนี้
สุดยอดครับพี่น้องผม ขึ้นดีลงงามครับผมบ่ขางต้นไม้ สำหรับคลิปนี้ก็สิ ฝากพี่ต้อนน้องซ้ำนี้ครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามครับฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อใหญ่ซ่ายนั่นนะครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามครับ สวัสดีครับ